คนที่ เห็นผลลัพธ์คนที่ประสบความสำเร็จและคนที่เป็นเศรษฐีนะคะเขาทำยังไงกันนะคะแล้วก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยคนเหล่านี้เขาทำยังไงกันเขาใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นเองนะคะบางคนเนี่ยประมาณแค่ สองถึงสาม ปีเท่านั้นเองเขาก็สามารถที่จะมีรายรับต่อเดือนครึ่งล้านนะคะเดือนละล้านและกลายเป็นเศรษฐีในเวลาอันสั้นในชีวิตของเขานะคะสิ่งหนึ่งที่ได้รู้แล้วก็ได้เรียนได้เรียนรู้จากคนเหล่านี้นั่นก็คือเขาพวกเขาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะทุกคนเขาต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เขาอยากจะทำในสิ่งที่เขาอยากจะรู้เพื่อต่อยอดในสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วนั้นนะคะและการเรียนรู้ของเขาเนี่ย อ่าก็เขาก็สอนให้เรารู้ว่าการเรียนรู้อย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอนะคะบางคนก็บอกว่าโอ้ต้องเรียนรู้นะคะถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องเรียนรู้นะคะเขาก็จะบอกแบบนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความจริงนะคะที่เราถ้าเราอยากประสบความสำเร็จแต่อย่างแรกเลยก็คือเราต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เราอยากจะรู้ในสิ่งที่เราอยากจะทำนั่นเองเพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจและก็นำสิ่งนี้เนี่ยนะคะ มาลงมือทำค่ะอย่างข้อที่สองเลยนะคะก็คือนอกจากการเรียนรู้แล้วเมื่อมีการเรียนรู้เกิดขึ้นเราต้องมีการลงมือทำเกิดขึ้นด้วยนะคะต้องรู้จักที่จะลงมือทำทันทีนะคะเรียนเสร็จให้ลงมือทำเรียนเสร็จให้ลงมือทำนะคะแล้วก็การลงมือทำของเราเนี่ย จะนำพาเรา ประสบความสำเร็จได้แต่ยังไม่เพียงพอแค่นั้นการลงมือทำของเราต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะนี่คือข้อที่สาม ของคนที่เห็นผลลัพธ์ในชีวิตของเขานะคะ เขาต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องอย่างมีวินัยในชีวิตของเขานั่นเองนะคะเราลองไปนึกดูว่าเรามีข้อไหนที่ยังไม่ครบทำไมเราถึงยังอยู่จุดเดิมทำไมเราเราเรียนรู้แล้วก็เราทำมาแล้วหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนบางคนเป็นปีแต่ว่ายังไม่เห็นผลลัพธ์เลยนะคะแต่ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะว่าเราไม่ต้องไป ท้อถอยนะคะเราท้อได้แต่เราอย่าถอยเราให้โอกาสตัวเองเสมอนะคะทุกคนก็อยากจะให้กำลังใจว่าเราต้องให้โอกาสเสมอแล้วเราก็มีโอกาสเสมอเช่นเดียวกันนะคะเรามีโอกาสที่จะชนะเรามีโอกาสที่จะเห็นผลลัพธ์เรามีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าได้แน่นอนนะคะถ้าเรา เรียนรู้ลงมือทำและทำอย่างต่อเนื่องและข้อที่สี่คนที่ประสบความสำเร็จเขาทำแบบนี้กันค่ะข้อที่สี่คือเขาจะเป็นคนที่มุ่งมั่นและตั้งใจเขาจะเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ เขาขยันมากๆเขาจะมุ่งมั่นและก็ตั้งใจในสิ่งที่เขาทำอยู่ด้วยการจดจ่ออยู่ที่สิ่งที่เขาทำอยู่นั้นนะคะและอีกข้อหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคนเหล่านี้เลยก็คือเขาจะเป็นคนที่กัดไม่ปล่อยทุกคนถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรแล้วก็แล้วแต่ถ้ายังไม่เห็นผลลัพธ์ถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จถ้ายังไม่ถึงเป้าหมายเขาจะไม่หยุดทำทุกคนแน่นอนว่า ทุกๆการงานอาชีพและทุกๆอย่างมี ปัญหาแน่นอนนะคะ และก็อาจจะมีความไม่เข้าใจ อาจจะมีความ และก็มีการล้มเหลวในชีวิตในบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เรากำลังทำไปอยู่นั้นนะคะ แต่คนเหล่านี้เนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะเป็นคนที่เมื่อเขาเจอปัญหา เขาแก้ปัญหาและเขาก็สู้ต่อไปนั่นเองนะคะ เมื่อเขาเจอปัญหา เขาแก้ปัญหาและเขาก็สู้ต่อไปนั่นเอง ให้ทำต่อไปค่ะทุกคนปัญหามีนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ผิดพลาด ให้เราตั้งสติดีๆเนาะ ถ้าตรงไหนที่ผิดพลาด ให้เราที่จะมาคิด และก็ตรงไหนที่เราเกิดความไม่เข้าใจ หรือว่ายัง ยังไม่ ไม่ ไม่รู้ ให้เรากลับไปเรียนรู้ และกลับมาลงมือทำใหม่ ทันที และทำอย่างต่อเนื่อง และอย่าปล่อยมือนะคะ ให้เราทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันนะคะ ให้กับทุกๆคน แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตทุกๆคน และกำลัง มองหาอนาคตที่ดีกว่าอยู่นะคะ ที่ จะทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่าทิ้งมันนะคะ ให้ ให้ทุกคนทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกคนมีกำลังใจ ก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าทุกๆคนก็กำลังสู้อยู่เช่นเดียวกัน ทุกๆคนก็กำลังทำอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าหลายคนเขาอาจจะมีต้นทุนที่ดีกว่า และเขาเอ่อประสบความสำเร็จไวกว่า เราอาจจะมีต้นทุนที่น้อยกว่า แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีอยู่ สี่ห้า ข้อนี้แหละค่ะ เรียนรู้ลงมือทำ ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจขยันให้มากๆนะคะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่กัดไม่ปล่อย เจอปัญหาแก้ปัญหาและไปต่อค่ะทุกคน ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ สามารถที่จะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ สำหรับการติดตามและรับชมในวันนี้นะคะ แสงดินปันสุขก็จะแบ่งปันความสุขมาให้กับทุกคน และถ้าได้ความรู้อะไรนะคะ ก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนที่นี่นะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ